แล้วก็
ไม่เต็มเลย
แต่ผมแปลกใจทำไมมันไม่มีไอ้เสียงลูกสกัดขึ้นไหม ปกติมันต้องมีขึ้นนะพี่พาดนี่มันไม่มีแม้แต่ลูกเดียวเด้
นู่นน่ะ
ไม่มีขึ้นเลยนะลูกสกัดเราอ่ะ
มันเหมือน
นี่มันซ้อมนี่
หึไว้ว่าสอบด้วย
เฮ้ยมันขึ้นเลยจะลงไปนี่
มันไม่เหมือนระเบิดนะพี่พาดผม
โอ้โห
ผมคิดว่ามันมันไม่เหมือนระเบิดนะ
ขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
บ่มันจะเป็นของเยเมนตัวนี้
บอกปะมันบอก
เอ้า
ยังมันยิงมาบ่
มันยิงมา มันจะมีลูกล่อมันหลายลูกอะ
เฮ้ยมันต้องมีอะไรแหละนี่มันเขาไม่แจ้งเตือนหรอก
เอ้ยไม่มาบนหัวเนี่ย
อีพ่อเอ้ย
บุกเข้าไปข้างในแล้ว
อ๋อมันคือไก่เราเนี่ย
เออ
หนีไหมเขามาไหม
นี่ไง
ก็มาปิดปิดไปเขาว่าไหม
โอ้ยเย็ด อยู่นอกแท้แต่ผมแปลกใจมันไม่มีเสียงไอ้ไอ้ละนุนขึ้นไหม
เออ
อาบน้ำมือเนาะ
แม่ว่าปันดาเข้าใจเลยว่ะ
ได้ยินโอ้ที่ว่าอารมณ์ว่าบ่ได้ยินดูนะนะว่าคือได้ยินเนาะซั่นเนาะ
เอ้ย เอาขึ้นมีบนหัวเอา
มันแจ้งเตือนบ่
มันแจ้งเตือนเครื่องไอ้เพชรอยู่
เฮ้ย
เออ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่
เห็นดิ ตกใจเบิดคุณน่ะ
ไม่
เป็นลูกรอ.